เหมือนกันครับ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ยังใช้อยู่เลยครับ วันนี้ผมกับเฮียก็ใส่มาเหมือนกันครับ
นี่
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 เฮียโชว์หน่อย โชว์ข้างโน้นหน่อย
นี่
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
นี่ใส่มาเหมือนกันเลยครับ ใส่มาคู่เดียวกันเลย
ใครใส่มาบ้างใครใส่มาบ้าง
มีใครใส่มาบ้างไหมครับ
ใส่มาหมดเล
เต็มเลย
ย ใส่มาหมดเลยเมื่อกี้พี่บอกเขาแล้วว่าช่วยยกขาให้พี่ดูหน่อย
น่ารักมาก
<laughs> ซึ่งเขาจะยกแต่พี่บอกว่าเออไม่งั้นไม่เป็นไรดีกว่า <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าซนเขาใจถึง
ครับ ครับอีกนิดนึงครับ
เอาเลยฮะนุนิว
ครับก็อยากขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ทางบาจาเช่นกันครับ ที่เลือกผมกับเฮียมาเป็นเอาบาจาครับ อยากอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยครับ
คุณน่ะได้อยู่แน่ๆอยู่แล้ว บอกเขาด้วยสิว่าถ้ามีซีนุนิวก็ต้องมีดีเจนุ้ยพูดด้วยสิ
ถ้ามีซีนุนิวต้องมี ดีเจนุ้ยครับ
ขอบคุณนะฮะ
พี่นุ้ยรอคำนี้ตั้งแต่วินาทีแรก
ใช่ ใช่ของคุณน่ะมันของแบบมันแน่นอนอยู่แล้วไง ของพี่มันมาไปไปไง
ได้ดูอยู่แล้ว
ต้องมาอยู่ด้วยกันบ่อยๆครับ
มาอยู่ด้วยกันบ่อยๆฮะเอาล่ะวันนี้ซีนุนิวมาเจอกับแฟนๆแล้วนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบาจาของเราเนี่ยจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆของซีและนุนิวทุกๆคนที่ให้การต้อนรับบาจาเป็นอย่างดีเลยวันนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้มาอยู่กันอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะฮะนอกจากใกล้ชิดแล้วอบอุ่นด้วยไม่มีใครเถียงเลยนะครับว่าไม่อบอุ่นงานนี้
อบอุ่นครับ
อบอุ่นไหมฮะ อบอุ่นมาก
อบอุ่นมากเลย
อบอุ่นใจใช่อุ่นใจ
อบอุ่นใจด้วยนะฮะอบอุ่นใจ นะฮะใช่ไหมฮะอบอุ่นใจเนาะ มาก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 ฮะ
ครับ
ใครช่วยซับเหงื่อที่หลังให้พี่ดีได้ไหม
เหมือนกันครับ
เอาล่ะวันนี้เพื่อความอยู่กันอย่างใกล้ชิดแบบนี้ บาจาก็เลยจัดเกมคะแนนเต็มร้อยอย่างน้อยซีนุนิวต้องได้101
งงใช่ไหมครับ
งงไหมฮะ
งง
งง
งงเหมือนกัน
นี่คือชื่อเกมนะคะแนนเต็มร้อยอย่างซีนุนิวต้องได้101ถ้าคุณดูเกมแล้วคุณจะงงกว่านี้
ครับ
เพราะมันไม่รู้เข้ากับชื่อเกมยังไง
ลำพังคะแนนเต็มยังไม่เคยได้เลยพี่นุ้ย
เอาเหรอ
จะไป 101ได้ยังไง
101
อ้าวไม่ได้สิเราต้องทำให้ได้เราต้องทำให้ได้นะฮะเกมนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหขนลุกทั้งตัวเลยนะฮะเป็นเกมที่แบบคิดค้นขึ้นมาแบบใหม่เลยไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน
ครับ โอ้โห
นะฮะเกมนี้มีชื่อว่า คาหูดนะฮะ
คาหู
Kahoot ครับ
นะฮะเกมนี้สำหรับซุปเปอร์ซนๆนะครับและ lucky ซนๆนะครับทุกคนนะครับเราได้ส่ง PIN ของ Kahoot เข้าไปยัง Open Chat แล้วเรียบร้อยนะฮะเพื่อให้ 60 ท่านได้เข้าเล่นเกมก่อนใครนะครับส่วนทุกคนที่อยู่ที่นี่ต้องร่วมสนุกกับเราฮะเพราะเราจะขึ้น QR code ให้นะฮะสแกนปุ๊บนะครับแล้วเข้าสู่เกมนะฮะแต่ใครสแกนไม่ได้ให้เข้าสู่เกมด้วยการเข้าไปที่ www.kahoot.it ครับแล้วกรอก PIN ที่อยู่บนจอได้เลยนะครับนี่มีทั้ง PIN
ครับผม
มีทั้ง QR code เดี๋ยวเราให้เวลาซนๆทุกๆคนนะฮะ
สแกนได้เลย
ในการสแกน
อุ้ย
ครับผม
นิดนึงแล้วกันนะฮะ
เริ่มเข้ามากันแล้วครับ ผมชอบเล่น Kahoot มากเลยครับเมื่อก่อนตอนอยู่มหาลัยก็เล่นครับ
หรอ
แต่ว่าเวลาแบบแข่งกันในคลาสอย่างเงี้ยไม่เคยชนะเลย
หรอแล้ววันนี้ยังไงดี
ชนะครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องเล่นไง
เพราะว่าเราไม่ต้องเล่นชนะอยู่แล้ว
วันนี้ เมื่อลงทะเบียนแล้วให้คุณใส่ชื่อเก๋ๆลงไปเพื่อที่จะได้แสดงตัวตนว่าใครอยู่อันดับไหนนะฮะอย่างสมมติว่าถ้าจะต้องใส่ชื่อเก๋ๆลงไปถ้านูนิวจะต้องตั้งให้ซีและซีต้องตั้งให้นูนิวเป็นชื่อเก๋ๆตั้งเป็นอะไรดี
ใช่
ชื่อเก๋ๆเหรอครับ
ถ้าตั้งให้หนูก็ตั้งว่าซีพฤกษ์ handsome
แต่เฮียตั้งอันนี้เฮียใช้อันนี้อยู่จริงๆ
และ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชื่อแอปแล้ว
แล้วเฮีย
แล้วนูนิวล่ะ
ตั้งให้เฮียตั้งให้เฮีย
ถ้าตั้งให้
อืม
อะไรดี
ลาลา
ฮะ แล้ว เอานี้ละกัน BAZEE ครับ
B A
BAZEE
มาจากบาซีแต่ว่าอ่านว่าป่าซีครับ
ฝาซี
ได้ได้อารมณ์ประมาณนี้นะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแฮชแท็กของเราซีนุนิวชวนไปซนกับบาจาตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ใส่ชื่อเก๋ไก่ลงไปแล้วครับวันนี้เราจะมีคำถามสุด exclusive เลยสำหรับทุกๆคนนะฮะ
เมื่อกี้มันเห็นเสียพลึกด้วยครับเมื่อกี้ผ่านไป
หรอมีใช่ไหม
มี มีเต็มเลยเมื่อกี้
มีนะ
ครับ
เฮ้ยของหนูก็มีเมื่อกี้
เราจะมีคำถาม exclusive นะฮะซีนุนิว7ข้อให้ทุกคนได้ตอบมีเวลาตอบ30วินาทีต่อข้อฮะ
ครับผม
และวิธีการก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าใครตอบได้เร็วและถูกก่อนนะฮะก็จะติด rank อันดับต้นๆใครที่ติด rank อันดับต้น3อันดับแรกก็จะได้รับ signed photocard นะฮะคนละ1ใบโดยคุณจะต้องแคปภาพนะฮะมายืนยันเพื่อรับรางวัลจากเจ้าหน้าที่หลังจบงานครับ
เย่
ครับ
นะฮะโอเคไหมโอเคแล้ว
โอเคครับ
อยากรู้คำถามแรกแล้วตอนนี้
อยากรู้แล้วใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้อยากรู้มากกว่าว่าโซนๆเขาสแกนเรียบร้อยแล้วยัง
ทุกคนสแกนเรียบร้อยยังครับผม
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
มีใครแบบเน็ตไม่โหลดไหมครับแบบอาจจะกำลังหมุนอยู่
จะถ้าเน็ตช้าทำยังไง
เนี่ย ช่วยหน่อยก็คิดไม่ทัน
600 คนละ
600 คน
น่าจะไม่มีปัญหาเน็ต
โอ้ น่าจะได้แล้ว
ยุคนี้น่าจะไม่มีปัญหาเน็ตละ
ครับ
ถ้ามีปัญหาเน็ตให้เพื่อนแชร์ให้
แชร์ได้แชร์ได้
แชร์เขาเรียก hotspot
อ๋อครับ
แชร์ให้หน่อยตอนนี้มี 700 คน 710 คนแล้วฮะ712
สกิมันมากครับ
คนแล้ว
โอ้โหเยอะ
โอ
โอ้
มากฮะ
เย้อะมากเลยครับ
มาแล้ว อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยมาอย่างเยอะมาก
สามารถแคปสแกนส่งเพื่อนทางไลน์ได้นะครับผม
อ้าวแล้วถ้าเขาชนะแล้วเขาได้รางวัลยังไงอ่ะ
ให้เพื่อนทางบ้านเล่น เล่นสนุกไง
อ๋อได้สนุก
โอเคอุ้ยจะ800 คนแล้วฮะจะ800 คนแล้ว
โอ้มี inter fan ด้วยนะครับผม
โอ้โห
เอาล่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนี่คือเกมแรกของเรานะฮะ
เยอะ มากเลย
คะแนนเต็มร้อยอย่างน้อยซีนุนิวต้องได้101และคาฮูนข้อแรกของเราก็คือคำถามนี้ครับ
ครับ
คำถามว่าคะแนนเต็มร้อย
ยังฮะใจเย็นใจเย็นเขาดาวอยู่เขาดาวอยู่นี่คือคำถามแรกฮะ
ไม่ใช่ครับ
รองเท้ารุ่นใดถือเป็นรองเท้าในแคมเปญเปิดตัวซีนุนิวในฐานะ Friends of บาจา
ว้าว
อ่า
สีแดงคือบาจา Red Rebel
รู้หรือเปล่าครับ
น้ำเงินคือ Power เหลืองคือบาจา
รู้ไหม
Comfit และเขียวคือ North Star ตอนนี้
สามารถลอกคำตอบเพื่อนข้างๆได้
เหลือเวลาอีก15
ใช
วินาทีฮะเหลือเวลาอีก15
่ รุ่น
วินาที 10 วินาทีสุดท้าย
ครับรุ่นเดียวกับที่ใส่วันนี้เลยครับ
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
หนูรุ่นอะไรอ่ะ
ปิดแต่ทุกคน ปิดก่อน
ดูสิครับว่าข้อแรกเป็นยังไง โอเค
อ้าวเฉลยแล้วโอ้โหลดลงครึ่ง
สีเขียวคือเยอะที่สุดเลยนะฮะ338 คนและเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
อุ้ย
เฮีย
สีแดงก็ 320ด้วยอ่ะ
นอสตา
นอร์สตาร์ครับ
แล้วสตาร์ครับ
เฮียลดลงไปครึ่งหนึ่งเลย
ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลย
ใช่
เก่งมากครับ
นูนิวฮะ
อ่าน
เขาชื่ออะไรฮะ
ไม่ออก อ่านออกแค่
พี่นุ้ย อันนี้ถ้าใครยิ่งตอบไวก็ยิ่งได้คะแนนเยอะด้วยใช่ไหมเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ
ใช่ใช่
การถ่ายเกมที่จอกว้างมาก
ต้อง ตอบ
ต้องตอบไวตอบเร็วและตอบถูก
หัวใจพี่นิวนี่ซุปเปอร์บาจาเข้ามาในวันนี้
ครับ บีบีครับเมตัวแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดทู่ อ่านไม่ออกครับ
สามคนนี้อยู่ไหนครับพอจะยกมือได้ไหม ยากกว่าเดิม
อยู่แถว
<laughs> ยากกว่าเดิม น่าจะเป็น inter fan
第一个、第二个、第三个在这里吗？你们在哪里啊？
พูดจีนน่ารักอ่ะ
แต่ก็ยังไม่เห็นเลยครับโอเคครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือเอา3คนเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นคุณต้องช่วงชิง
ครับผม
rank ของเราให้ได้นะฮะ เอาล่ะ ยังเหลืออีก6ข้อครับตอนนี้รู้แล้วว่า3อันดับแรกคือใครไปดูข้อ2กันดีกว่าฮะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปเลย Instagram @BajaThailand มีโพสต์ที่มีซีนุนิวตอนนี้ทั้งหมดกี่โพสต์
กดเลยกดเลยทุกคน
ทั้งหมดกี่โพสต์ หาเลยครับ
สีแดงคือ 17ฮะ
นี่ไง
หาทันไหม
อนาคตเราจะมีประมาณ 1,320,000เยอะมาก
น้ำเงินคือ 21
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมาดูว่าใครตอบสีเขียวนะฮ
มี17 21 23แล้วก็ 1,300,000
มีใครตอบข้อสุดท้ายปะเนี่ย
เหลือ10 วินาทีฮะอีก10วินาทีเท่านั้น
ครับ
อีก10วินาทีเท่านั้นฮะ5วินาทีสุดท้ายมาดูสิฮะว่าใครจะติดเป็น3คนบ้าง3คนแรก
น้องว่า
และคำตอบมาแล้ว
หรอ
เอ๊
เรามั่วผิดเหรอเนี่ย
ที่น้อยที่สุดด้วยเหรอที่ถูกน้อยสุด 132 คน
ใช่ครับ
มีทั้งหมดนะฮะ มีโพสต์ที่มีซีนุนิวทั้งหมด23รูปด้วยกันนะฮะซึ่งมีคนตอบทั้งหมดคือ132คนอยากรู้ว่า265คนที่ตอบมาว่ามีรูปถึง 1,323,411.30 อยู่ตรงไหนฮะใครตอบบ้าง
22 หนึ่ง อันนี้
เขามีสารภาพด้วยนะว่าเขาตอบ
เอาใจไปเลยครับ โอ้ยอย่างที่เฮียบอกว่าถ้าเกิดว่ามีรูปเยอะขนาดนั้นก็แสดงว่าเราอยู่กับบาจามานานมากๆเลย
หรือไม่ก็ยอมจำนนแล้วพอแล้วฉันเหนื่อยแล้ว
ฮะ ซึ่งตอนนี้บาจายังโพสต์ไม่ถึงล้านเลยนะ <laughs> โอเคตอบไม่ถูกแต่ได้ใจซีนุนิวไป ซีนุนิวฮะตอนนี้แลนของเราเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะฮะ คุณซิปแซม นุ้ยอ่านไม่ผิดเนาะ
13 เปล่า
ครับ
13 13
อ้าว13นะครับ
ซิปแซม
อ้าวผมก็อ่านซิปแซมเหมือนกันครับเมื่อกี้
ซิปแซม น่าจะมาจาก 13
13 13
คุณ
คุณนิ่มร้อนมาก
นิ่มร้อนมาก
นิ่มร้อน
ค่ะ
ค่ะ
มากค่ะ
คุณนิ่มร้อนมากค่ะ
นะฮะ
นิ่มร้อนมาก
บอกเราหรือว่ายังไงฮะ และนูเฟิร์สนะครับเอาล่ะได้3อันดับเปลี่ยนใหม่มาแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสครับ ไปดูข้อต่อไปกันเลยแล้วกันฮะว่าข้อต่อไปโจทย์ของเราคือ อะไรครับไปฮะ ถ้าซีสามารถเลือกรองเท้าให้นุนิวใส่ได้ซีจะเลือกรองเท้าบาจารุ่นใด
โอ้โห
เอ๊ะ
สีแดงคือบาจา Red Rebel สีฟ้าคือ Power สีเหลืองคือ
นั่นสินะจะเลือกอะไรดีนะ
North Star และสีเขียวคือ Bubble Gummer
ได้เหรอ
อ๋อสีฟ้าคือ North Star ฮะสีเหลืองคือ Power ครับขอโทษฮะ
Power พี่น้อยครับเหมือน
เอาเหรอ
ถ้าเลือกได้ซีและนุนิวอยากให้สนๆใส่รองเท้ารุ่นไหนเป็นพิเศษ
ตอบผิดไปแล้ว จบแล้วจบแล้ว
ขอโทษฮะ ขอโทษฮะ เอาตามโจทย์ข้างบนฮะ
เอากดผิดไปแล้ว
โอเคครับ
ไม่ทำทางอย่างเงี้ยเอาเหรอ
หมดเวลาแล้ว
นั่นไง
และซีนุนิวเลือกรุ่น Power ให้กับซนๆนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะอะไรฮะซีนุนิว
รุ่น power จริงๆอยากเลือกให้หนูด้วยครับเพราะว่ารุ่น power หนูจะได้มี power อ๋อมีแรงในการออกกำลังกาย
เลิกเล่นแล้วเนี่ยเมื่อย
ไม่ใสำหรับการออกกำลังกายหรือเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยหรือว่าเล่นกีฬา
ใช
ใส่จริงแล้วก็สามารถ
่
mix and match ไปใส่แบบเท่ๆได้ครับผม
เป็นแฟชั่นก็ได้
ใส่ปุ๊บไปออกกำลังกายปั๊บ
ใช่
แต่กับหนูใส่ปุ๊บไปกินปั๊บ
วิ่งวิ่งไปเดินเดินไปกินครับ ออกกำลังกายเหมือนกัน
โอเคเพราะฉะนั้นใครตอบมารุ่น Power เป็นคำตอบที่ถูกต้องและอยู่ต่อกับเราไปดูแรงค์สิฮะ ตอนนี้แรงค์เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ
มุกมาแล้ว
มุกไม
มุกใหม่
้
แพรผู้โชคดี07
07ครับ
แพรผู้ชมฮะ
มามิโนโน
มามีนุนุ นะฮะเอาล่ะแรงค์เปลี่ยนอีกแล้วครับไปดูข้อต่อไปเลยดีกว่า
ครับ
ดีไหมฮะสำหรับข้อที่4ถามว่าถ้าซีสามารถเลือกรองเท้าให้นุนิวใส่ได้ซีจะเลือกรองเท้าบาจารุ่นใดครับ
ดีครับ
สีแดงคือบาจา Red Rebel สีฟ้าคือ Power สีเหลืองคือ North Star และสีเขียวคือ Bubble Gummer ฮะเรามีเวลา 20 วินาทีครับ
เอ่อ
สีเหลืองดีกว่าครับ อะไรนะ
คุณจะใบ้ไหมคุณซีนุนิว
ถามกันอย่างนี้เลยฮะ ใบว่าเมื่อ
เมื่อกี้จริงๆก็เหมือนจะพูดไปแล้วนะครับ
กี้ใบไปแล้ว
เหลืองเหรอ
พูดไปแล้วครับทุกคน
นอซ่าเหรอ power ไงเอาเหรอคำถามเดิมเลยปะ
รุ่นไหนนะ
เอ๊ยยังไงนะหมดเวลาแล้วครับไปดูกันเลยดีกว่า
Power ครับเหมือนเดิมเลย
ต้องซื้อแล้วไหมไอ้รุ่นนี้เนี่ย
จริงๆแฟนๆของคุณเนี่ยเขาก็คงจะได้ยินแหละเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้ก็คืออยู่ คนตอบเยอะที่สุดตอนนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้เป็น power ก็คือพูดไปแล้วแบบเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เลยครับ
ใช่ครับผมแบบเมื่อกี้เลย
นะโอเค
ไปออกกำลังกายได้
หาไปดูแรงดีกว่าตอนนี้
อุ้ยคะแนนห่างมาก
หมามีนูนู
คะแนนห่างมาก
มาแล้ว
ว้าว เอ่อ
ห่างกัน500กว่าคะแนนเลย
หมามีจ๋า
มามิจ๋า
และคุณสั่งซุงสั่ง
อ่านว่าอะไรอะครับ
สุนัน
เหรอ โอเค
น่าจะคุณซูฮะคุณซู
โอเค ranking ของเราเปลี่ยนไปแล้วนะฮะไปดูกันต่อดีกว่าครับว่าข้อต่อไปคืออะไรฮะ
ทุกคนต่อไปต้องรีบกดนะ
และนี่คือข้อ 5ถ้านูนิวเลือกรองเท้าให้ซีใส่ได้นิวจะเลือกรองเท้าบาจารุ่นใด
คะแนนจะขึ้นสูงมาก
รุ่นอะไรนะ หรือว่าอาจจะอยากไปเล่นที่ฟองสบู่หรือเปล่าเป็นแบบ Bubble Gummer
หนูจะใส่ไปดาวหนูจะใส่ไปดาวเหนือหรือเปล่า
แต่ อ๋อไปนอสตาหรือเปล่า แต่จริงๆฟองสบู่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชื่อรุ่นนะครับหนูพูดเฉย
อ๋ออันนี้ก็ไม่ใช่
มีเวลาอีก10 วินาทีฮะ
ดาวเหนือเหมือนกันฮะ
ๆรุ่นไหนไม่บอกหรอก
สี่เวทีไง
เอา
5 วินาทีสุดท้าย
ไม่สี่เวทีตอบไปแล้ว700 คนไงหนู
อ๋อ
คุณพูดช้าเขากดกันไปหมดแล้ว
อ่าเหมือนเดิมเลย Power ครับ
Power
ทำไม นุนิวถึงอยากเลือก power ให้กับซีฮะ
เพราะว่าถ้าเฮียเลือก power ให้ผมไปออกกำลังกาย ก็ต้องลากเฮียไปด้วยถ้าให้เฮียไปด้วยครับ ก็เลยต้องให้ใส่ power ไปด้วยกัน
ถ้าเราไปเราไม่ไปคนเดียว
ใช่ครับ
ต้องเอาเฮียไปด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่ตอบสีแดง power เป็นคำตอบที่ถูกต้องไปดูแรงกันดีกว่าฮะ
ต้องครับผม
และแรงของเราตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
คะแนนเริ่มสูสีฮะคะแนนเริ่มสูสี
นัทสุนะฮะคุณนัทสุฮะหัวใจพี่นิวและคุณ BBZNN ฮะ เอาละผ่านไปแล้ว5ข้อ เหลืออีก2ข้อเท่านั้นครับแรงยังเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นใครก็มีโอกาสนะฮะ ไปดู ข้อต่อไปกันดีกว่า
ได้พี่หนู
ไปเลยฮะข้อที่6 ถามว่าภาพที่ซีและนุนิวสวมรองเท้าแตะคู่กันภาพไหนคือภาพที่ไม่เคยลงให้ใครเห็นมาก่อนและจะเปิดเผยครั้งแรก
เหลืออีกสองข้อครับผม เปิด เปิดไอจีเปิดไอจีแล้ว
ในวันนี้
ภาพไหนวะเนี่ย
โอ้โห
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 เห็นไหมฮะทุกคนเห็นไหมอ่ะ
ทุกคนมองเห็นไหมครับ
มันเห็นไหมฮะ
อ๋อเห็นใช่ไหมครับมันอยู่ในมือถือ
อ๋อ
มันมองไม่เห็นเลยอะซูมไงก็ไม่เห็น
มีหูครับ
มีหู
มีหูอะ
แต่ไม่ทันแล้วใช่ไหมครับทุกคนน่าจะตอบ
10 วินาที7 วินาที
หนูก็มีหูนะ
มีหู
หมดเวลา
อ่า
อ้าว
ไหนมีหูแล้วไง
อ้าวผมผิดเหรอ
ไอจีใครไอจี
อ้าว
เอายังไงนุนิว
เขาตอบไม่ได้
ตอบอันนั้นเยอะมากเลยนะ
ขอโทษครับจำผิด ไม่มีหูจิ้มจิ้มจิ้มแก้มอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามีคนตอบถูกถึง110 คนด้วยกันนะฮะตอบสีเขียวมารูปนี้ไม่เคย ได้ลงให้ใครเห็นมาก่อนเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ตอบสีเขียวฮะลองดูสิฮะว่าคุณการไต่อันดับขึ้นมาบ้างไหมไปดูแรงเลยฮะ
อ่า
โอ้ย
นี่ BBZNN ฮะขึ้นมาแล้วฮะคุณเนยและคุณมินนี่ แรงเปลี่ยนตลอดเวลาเลยอ่ะ
ชอบชื่อคู่นี้มากเลยซัมเมอร์ลิงกิ๊กกัก
ใช่ครับ สมลิงกิ๊กกัก
สมลิกกิกักอยู่ไหนฮะ
อยู่ตรงนี้ไหมครับ
อยู่ไหนฮะสมลิกกิกัก
ไม่อยู่
ไม่มั่นใจนะฮะอยู่ตรงไหน
เขาไม่ อยากเผยตัวตนครับผม
ใช่อาจจะไม่อยากแสดงตัว
แต่ผมรู้นะว่าใคร
หรอ ถามจริง
ไม่รู้
เอาล่ะข้อสุดท้ายวัดผลแล้วว่าใครจะเป็น3ท่านผู้โชคดีทุกคนพร้อมไหมฮะ พร้อมนะ
ข้อสุดท้ายครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือโจทย์ข้อสุดท้ายครับ ถามว่าซีและนุนิวกำลังทำ ไปเร็วมากไปเร็วมาก ซีและนุนิวกำลังทำหน้าตามอีโมจิแบบไหน
อ้าว
ซีและนุนิวกำลังทำหน้าตามอีโมจิแบบไหนนะฮะ ทุกคนครับ ต้องรู้ใจกันจริง สีแดงคือแลบลิ้น สีฟ้าคือส่งจุ๊บสีเหลืองคือยิ้ม แล้วก็สีเขียวคือถลึงตานะฮะ น่ารักน่ารัก
อ้าวเฉลยแล้วครับ
โอเค
เฉลยแล้วรู้ได้ยังไงอะครับ
ทำไมรู้ล่ะฮะ
ทำไมตอบถูกเยอะจังเลย
พี่ตอบถูกเยอะมาก
อ๋อ ทำไมเขารู้คุณ
สงสัยหนูชอบทำแบบว่าหน้าบูบู
หรอไหนมาตรงกลางเวทีทำให้ดูได้ไหมฮะหน้านี้มันเป็นยังไงหรอ
Signature
ขอดูหน่อย
เอาเฮียก็ทำด้วยสิครับ เอาไม่ทำ
ทำ
หนึ่งสองสาม
แบบนี้
พี่นุ้ยลองทำเร็วน่ารัก
ฮะ
ให้พี่นุ้ยทำด้วย
พี่ทำไม่น่าจะน่ารักแล้วล่ะน่าจะเกินตรงนั้นไปแล้ว
อืม
อยากเห็นหน้า
ผมว่าเกินแล้วนะพี่ หนูทำแล้วน่ารัก
เอาล่ะตอนนี้หมดทั้ง7ข้อแล้วนะครับ
ครับ
ผู้โชคดี3ท่านแรกนะฮะจะได้รับ signed photocard คนละ1ใบนะครับแคปภาพมายืนยันเพื่อรับรางวัลกับเจ้าหน้าที่หลังจบงานได้